ช่วงกว่าจะมาเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์
ครับผม
หรือว่าแอปพลิเคชัน เรา
โปรแกรม
ผมว่าสายไปซะละเราเรียกโปรแกรมกันจนเข้าเนื้อไปแล้วเราไม่สามารถไปเรียกอย่างอื่นได้แล้ว
เออแล้วกลายเป็นว่ามีการแบ่งนะ
ฮะ
ว่าถ้าเป็น
บนมือถือเรียกแอป
โปรแกรม บน มือถือกลายเป็นเรียกแอป
บน PC เรียกโปรแกรม
โดยคอมพิวเตอร์เนี่ยจะกลายเป็นโปรแกรมไปซะงั้น
เป็นซะอย่างนั้นไป
แล้วโปรแกรมเมอร์ก็แต่จากคำว่าโปรแกรมเมอร์ก็คือคนเขียนโปรแกรม
โปรแกรมเมอร์ก็เขียนแอปได้
เขียนทั้งแอปทั้งโปรแกรมมันก็ได้ทั้งคู่
ใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องเถียงกันว่าใครถูกหรือใครผิดนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> ครับ
นะฮะ
มาเริ่มจากโปรแกรมมันต้อง
ถ้าเราจะย้อนไปประวัติศาสตร์ของโปรแกรมคอมพิวเตอร์
อืม ครับ
พี่ออสให้พี่ออสเดา
ครับ
ว่าเราจะต้องย้อนกันไปสักประมาณปีไหน
โอ้โห198 1980มี198กว่าๆมีคอมพิวเตอร์ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ก่อนนิดนึงหรือโปรแกรมมันจะอยู่ก่อนที่จะเป็นคอมพิวเตอร์อาจจะเป็น197กว่าก็ได้ประมาณ
ก่อนนิดนึงอ่ะ 197 กว่าเลยเหรอ
ประมาณนั้นเดาเดา
เหรอฮะ
ครับ
ไปไกลกว่านั้นอีกครับ
มีไปไกลกว่าคอมพิวเตอร์
ย้อนกลับไปไกลกว่าคือยังไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์สักเครื่องเลยอ่ะ
อ่าฮะ
มีโปรแกรมแล้วอ่ะ
เอาเหรอโปรแกรมใช้กับอุปกรณ์อื่นนะ
ใช่
อะไรครับ
ใช้กับเครื่องคิดเลขอีกแล้ว
<laughs> เครื่องคิดเลขอีกแล้ว
เออ
เครื่องคิดเลขมีโปรแกรมมีโปรแกรมไอ้ที่เวลา1บวก2เป็น3อะไรเงี้ยเหรอนั่นคือการโปรแกรมป่ะ
แปลกดีนะ ใช่ คือสูตรในการคำนวณ
อืม
สูตรในการคำนวณก็คือโปรแกรม
อืม
ย้อนกลับไปนู่นเลยครับ 1940 ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกนี้
เป็นคุณผู้หญิงเหรอครับ
ใช่แล้วครับ ชื่อคุณ Ada lovelace Augusta เนี่ยเขาเขียนไว้เลย
อืม
first computer programmer
กูเป็นคอมพิวเตอร์เป็นคนโปรแกรมเมอร์ที่เขียนโปรแกรม
สมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกเครื่องคิดเลขว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เลยเพราะมันคือเครื่องคำนวณซึ่งก็เครื่องคำนวณเครื่องแรกๆก็คือตั้งแต่ยุคสมัยของ
อ๋อ
charles babbage
อ๋อครับ
ชาลส์แบบเบจก็คิดค้นเครื่องคำนวณขึ้นมาแล้วก็มีคุณเอดานี่แหละที่เป็นพนักงานของคุณ charles babbage
ครับผม
ทำงานอยู่ในห้องแลบเดียวกัน
อืม
แล้วก็บอกว่าเราสร้างเครื่องคำนวณเสร็จแล้วเครื่องคำนวณนี้ถ้าเป็นฟังก์ชันหลักคือการบวก
ครับ
ใส่ตัวเลขตัวที่1เข้าไปตึ้ง ใส่ตัวเลขตัวที่2เข้าไปตึ้งเฟืองมันจะหมุนใช้มือหมุนสมัยก่อน
ครับ
มือหมุนฟืบเนี่ยใส่1ใส่เลข1เข้าไป
ครับ
ใส่เลข3เข้าไปหมุนปุ๊บมันจะออกมาเป็นเลข4
ครับ อืม
1บวก3เท่ากับ 4เป็น
เป็น manual ใช่ไหม
mechanic เป็นฟันเฟืองเลย
mechanic เลยครับผม
นะซึ่งมันเป็นสูตรคำนวณมาตรฐาน
ครับ
ของเครื่องคิดเลขอันแรกก็คือบวก
ครับผมใช่ใช่
พอลบทำยังไงครับ
ยังไงครับ
กลับกัน
ถอย
กลับกันหมุนถอยหลัง
ถอยเฟืองเหรอ ถอยเฟืองอ๋อ
ลบ บวกลบ
อืม
แล้วทีนี้จะคูณทำยังไงล่ะ
เออไม่รู้อันนี้
ไม่ได้นะครับเรามนุษย์เราเนี่ยมีเครื่องคิดเลขมายุคแรกๆเนี่ยกว่าเราจะคูณได้เนี่ยใช้เวลาเกือบ30
คุณ
ปี
30ปีบวก
กว่าจะคิดวิธีคำนวณได้
แปลว่าเครื่องคิดเลขยุคแรกจะบวกกับลบก่อน
ใช่
ครับอืม
คนที่ทำเครื่องคิดเลขแบบคูณได้เนี่ย
อืม
คือใครรู้ไหมครับ
ใครครับ
คาซิโอ
อ๋อเหรอคาซิโอ
ทำเป็นเครื่องคิดเลขไฟฟ้าแล้วคูณได้
ครับ อ๋อเป็นคูณอืมคาซิโอนี่
เป็นชาวญี่ปุ่นด้วยนะ
ก็ถือว่าเป็นเต้ยในวงการ
สุดยอดมาก
ในการเครื่องคิดเลขเลยนะครับ
ใช่ไหมครับทีนี้คุณ Ada lovelace เนี่ยนะแกก็พยายามจะสร้างสูตรการคำนวณที่มากกว่า1 step คือถามว่าเอ๊ะแล้วสมัยนั้นมันยังไม่ได้เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วมันจะมีโปรแกรมได้ยังไง
ใช่
โปรแกรมก็คือกระดาษเจาะรูอย่างที่เห็นในภาพครับ
ครับผม
นั่นนะครับคือสู
ตัวนี้มันมีสูตร
ตรของการคำนวณ
อืม
ใส่เข้าไปนะฮะใส่กระดาษเจาะรูแล้วก็ยื่นเข้าไปในคอมพิวเตอร์
ครับ
ในเครื่องคำนวณซึ่งเรียกว่าเครื่อง
ในเครื่องของเขา
Analytic Engine
ครับผม
เครื่อง Analytic Engine ของ charles babbage ก็จะสามารถเข้าใจสูตรเหล่านี้ได้แล้วก็หมุนเฟืองไปคำนวณตามทิศทางที่ถูกสั่งไป หลังจากนั้นมาครับเราก็เริ่มมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นไฟฟ้ามากขึ้น
อืม ครับผม
อย่างในยุคของ ENIAC
ครับ
UNIVAC
ครับ
ใช่ไหมฮะเครื่อง Mark 6ที่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์แบบหลอดแก้วสูญญากาศ
ครับ ใหญ่ๆ แบบบ้าน ครับ
ใหญ่เท่าบ้าน
ครับ
นะครับใหญ่ขนาดนั้น
อืม
ยุคนั้นก็ยังต้องเสียบกระดาษเป็นเจาะรูอยู่
อ๋อกระดาษนี่ก็คือเหมือนเป็นโปรแกรม
เป็นวิธีการเขียนโปรแกรมในยุคแรกเสียบกระดาษแบบเจาะรูนี้เข้าไป
อันหนึ่ง ครับผม อ๋อ
บิลเกตเนี่ยนะฮะตอนเรียนอยู่ที่ฮาร์วาร์ดเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
เขาก็คิดค้นวิธีการเขียนโปรแกรมเนี่ยเขาเรียนภาษาโปรแกรมเนี่ยเขาเรียนภาษา
ครับ
Basic อะจากกระดาษเจาะรูนะครับ
ใช้กระดาษเจาะรู
เพราะตอนนั้นมันยังไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ไงบิลเกตยังไม่ได้ทำ
อ๋อ
PC เลย
อ๋อเออใช่
ยังไม่ได้ทำ DOS ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับอืม
มันก็ยังไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์
ก็เริ่มจากกระดาษเจาะนี่แหละ
ใช่ Altair ก็ยังไม่มาจนกระทั่งเขาอายุ
อืม
18 19เขาถึงมี Altair
ครับผม
ใช่ไหมครับ
แปลว่านี่ก็คือมาตั้งแต่แรกๆเลยนะเนี่ย
ใช่มันก็ input ไม่ได้
อย่างนั้นการเขียนโปรแกรมยุคต้นเนี่ยใช้กระดาษเขียนนะ
ใช่ครับ
ครับผม
หลังจากนั้นจนกระทั่งเริ่มมีเครื่องอย่าง Altair ใช่ไหมฮะ
อืมเครื่องคอมพิวเตอร์
เครื่องคอมพิวเตอร์มานะครับก็เริ่มมีระบบที่ใส่เข้าไปเป็นชุดซอฟต์แวร์
ครับเริ่มเป็นซอฟต์แวร์เริ่มเป็นคอมพิวเตอร์ละ
อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจนิดว่า
ครับ
ทำไมเครื่องคอมพิวเตอร์ถึงต้องมีโปรแกรม
อืมอืม
เวลาเราสร้างระบบปฏิบัติการขึ้นมาครับ
ครับ
เราจะมีระบบปฏิบัติการเนี่ยที่มันมีความสามารถคือต้องบอกอย่างนี้ครับเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องที่เราสั่งให้มันทำอะไรก็ได้นะ
ครับ อืมอืมใช่เรา
ถูกไหมฮะ
น่าถูก
มันคือเครื่องที่ถูกสั่งเอาไว้แล้วว่ามันทำอะไรได้บ้าง
อ๋ออ่าใช่ครับมันอืม
ใช่ไหม เราอยากจะพิมพ์ตัวหนังสือขึ้นมาหน้าจอได้มันต้องรู้ฟอนต์ตัวหนังสือมันต้องมี bitmap ของตัวหนังสือ
ใช่ต้องมี pattern ของตัวอักษรทั้งหลายแหล่
ใช่ไหมฮะ อย่างมันจะบูตเครื่องขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องวิ่งไปจ่ายไฟให้กับฮาร์ดแวร์ส่วนต่างๆทำความรู้จักอุปกรณ์แล้วถึงบูตขึ้นมาถึงเป็น
ครับ
OS ได้
ใช่ถูก
แต่มันไม่มีใครที่เขียน OS ให้มีความสามารถทุกอย่างได้
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเพิ่มความสามารถให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น
ให้คอมพิวเตอร์ว่าสามารถทำอะไรได้มั่งก็ต้องเขียน
เราก็ต้องเขียนเป็นโปรแกรมขึ้นมาซึ่งโปรแกรมเนี่ยก็จะบรรจุชุดคำสั่ง
อืม ครับ
กับชุดการแสดงผลหรือการทำงานชุดนั้น
ใช่
เสร็จเรียบร้อย
อืมใช่ถูกต้องใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วถึงเวลาเราก็แค่ใช้เมาส์หรือใช้คีย์บอร์ดหรือใช้เมนูคลิกเลือกคำสั่งนั้นแล้วออกมา
สั่ง อืมใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
นี่คือความหมายของคำว่าโปรแกรม
ก็คือโปรแกรมมันกว่าจะครบได้แต่ละอันเนี่ยโอ้โหต้องใช้ กำลังเยอะใช้ความรู้เยอะเหมือนกัน
พอถึงยุคสักประมาณปี 1970 กว่าๆถึง 80 กว่าๆเนี่ยเราคอมพิวเตอร์มีระบบ
ครับ
Input ละ
อ่าครับเริ่มมีเมาส์
เรามีคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด
เรามีเมาส์ในปี 1983 เราก็ Input คำสั่งต่างๆได้แล้วใช่ไหมครับ
83 ใช่ ครับ
หลังจากนั้นมาเนี่ยมันถึงเริ่มมีภาษานะฮะ
เริ่มมีภาษาใช่ไหม
ก่อนหน้านั้นเนี่ยสักประมาณ 1975 เนี่ย
ครับ
สัก 70 ต้นๆเนี่ยเริ่มมีภาษาแล้ว
ครับ เริ่มเป็นภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม
ใช่ภาษาที่ใช้เขียนคำสั่ง
ครับ ครับ
ชุดคำสั่งแล้วก็ compile ทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นไฟล์ไฟล์หนึ่งพอติดตั้งลงไปในเครื่องแล้ว
ครับ
มันก็สามารถเป็นโปรแกรมขึ้นมาได้
ทำงานได้ ครับผม
นะครับ ชุดภาษาแรกของโลกคือภาษา
ครับ
Fortran นี่ครับ นี่คือภาษาโปรแกรมเมอร์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
อืม
พี่ออสพอมีความรู้ไหมครับ
ใช่
ผมไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์เลยผมไม่สามารถอธิบายอะไรได้
อ๋อผมเคย
เกี่ยวกับ Fortran Fortran มันเป็นภาษาลักษณะแบบไหน
เป็นภาษาที่เขียนขึ้นมานะครับใช้ในการสื่อสารแล้วก็ในการคำนวณ
อ๋อ Fortran นี่เป็นภาษาคำนวณ
ได้นะครับ ใช่ครับผมก็ใช้ในการคำนวณอย่างผมเนี่ยเรียนสถิติ
ครับ ครับ
ก็จะมีการเขียนโปรแกรมบ้างเนี่ยเริ่มจากการเขียน
อืม
Fortran ด้วยแล้วก็มีภาษาต่อมาก็มีภาษา Cobol ภาษาอื่นอีกเยอะแยะเลย
อันดับสอง
เอ้าเหรอ
ภาษาอันดับสองของโลกก็คือ COBOL
เอ้าเหรอ
นี่นะฮะ
โอ้โห
พี่ออสนี่โอ้โหเป็นโปรแกรมเมอร์รุ่นแรกของโลกนี้เลยประเทศไทยไม่ถึงขนาดนั้นทำไมเกิดทันเรียนทันครับ
ไม่ขนาดนั้น เรียนครับเพราะว่าก็เรียนมาตลอดแล้วก็เรียน Fortran มาเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นภาษาพื้นฐานตอนแรกผมไม่รู้หรอกว่ามันเก่าแก่ที่สุดแต่หลักการเขียนโปรแกรมเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังใช้หลักการแบบนี้นะใช้เป็นฟังก์ชัน
ครับ อ่า
array เขียน loop for อะไรทั้งหลายแหละ while do อะไรทั้งหลายแหละเป็นภาษาเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานซึ่งทุกวันนี้ภาษา
อืม โอ้
Java
ครับ
หรือภาษาใหม่ๆก็ยังใช้หลักการคล้ายๆกัน
โอ้แสดงว่านี่มันเป็นพื้นฐานที่ดีมากนะ
ในการพัฒนา ที่ดีมากใช่ครับ
ยึดโยงมาจนถึงใช้ทุกวันนี้
ใช่ครับแต่ว่ามันอาจจะเขียนยากนิดนึงอย่างภาษาต่อมาที่พี่หลามพูดถึงคือ COBOL ใช่ไหมครับ
ครับ COBOL ครับ COBOL นี่ทำอะไรครับ
COBOL เนี่ยก็เป็นโปรแกรมคำนวณเหมือนกันกับโปรแกรมที่ใช้การสั่งคอมพิวเตอร์ให้แสดงผลตามที่เราต้องการได้
อืม ใช่
แต่การเขียนของ COBOL เนี่ยมันจะมีการระบุตำแหน่งด้วยครับว่าจะต้องอยู่บรรทัดไหนคำสั่งมันจะมี4
อ๋อ
procedure 4อะไรเงี้ย
อ่า
จะในแต่ละชุดมันจะมีคำสั่งต่างๆและตำแหน่งจะต้องเป๊ะซึ่งภาษาโบราณพวกนี้ก็เป็นการฝึกที่ดี
ครับ ครับโชคดีแล้วครับที่ผมไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์นะฮะ
ในการ อยากเดี๋ยวคุยแล้วผู้ชมจะไม่รู้เรื่อง
นะฮะมันลำบากเหลือเกิน
นะครับอ่ะภาษา
ฮะ
COBOL เป็นภาษาต่อมาเหรอครับพี่
ใช่ครับ แล้วภาษาต่อมาอีกอันนึงก็คือภาษา Basic Basic นี่แหละที่ทำให้คุณบิลเกตแห่ง
Basic
Microsoft เนี่ยเป็น Microsoft จนถึงทุกวันนี้ เขาเริ่มต้นจากการเขียนเกมด้วยภาษา Basic
ครับผม
นะฮะ แล้วก็เขียนซอฟต์แวร์ให้เครื่อง Altair ด้วยภาษา Basic
ครับผมอ๋อ
แล้วก็เป็นตัวหลักของ Microsoft เลยนะ ก็คือ Visual Basic มาจนถึงทุกวันนี้
ใช่นะ Visual Basic
นะฮะ Visual นะฮะ
ซึ่งการเขียนโปรแกรม Visual Basic เนี่ยโปรแกรมเมอร์หลายๆคนก็จะเขียนเป็นแล้วก็สามารถทำงานได้ง่ายเลย
ใช่ใช่
เริ่มง่ายแล้วเริ่มง่ายแล้วตอนนี้
สังเกตไหมครับทางฝั่ง Apple หรือ Macintosh เนี่ย ไม่เน้นเรื่องของการ programming เลยนะ
เออ
เขาไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไว้สำหรับการเขียน programming หรือว่ามีซอฟต์แวร์สำหรับการทำ programming โดยเฉพาะ
เออไม่ค่อยพูดถึงใช่ใช่ใช่เอออันนี้สงสัย
ไม่มีเลย นะ ฝั่ง Apple นี่เขียนด้วย Assembly อย่างเดียวเลย
อืม
นะฮะเขียนด้วย Assembly ตัวโครงสร้างของ OS Apple ก็เขียนด้วย Assembly
แต่ใหม่ๆนี่เป็น C หรือยังไม่แน่ใจใช่ไหม
ใช่น่าจะเป็นเริ่มเป็น C แล้ว มาถึงยุคหนึ่งอ่ะ
ครับ
Apple เนี่ยได้เปลี่ยนแนวคิดของการเขียนโปรแกรมใหม่
ครับ
เป็นภาษา Swift
อ๋อภาษา Swift ของเขาเอง
Swift เนี่ยเป็นเหมือนชุดคำสั่งมาตรฐาน
มาตรฐานไว้ใช่
เป็น template
ครับ
คุณแค่ดึงเอา 1 มาบวกกับ 2 มารวมกับ 6 แล้วคุณก็จะได้เป็นฟังก์ชันขึ้นมา
อืม เดี๋ยวมันคำนวณให้เอง อืม
ลากและวางเลยครับโอ้เป็นโปรแกรมภาษาสมัยใหม่เลย
ใช่ เป็น no code programming ว่า
ภาษา ใช่
คล้ายๆอย่างนั้น
ใช่อันนี้แหละ
ครับ
ผมว่ายุคผมละ
no code เดี๋ยวนี้โปรแกรมไม่ต้องเขียนแบบ for I do แล้วนะครับเดี๋ยวนี้สามารถเป็นลากมาแปะได้อย่างเช่นถ้าอะไรใส่แล้วแปลงแล้วเป็นอะไรจะไปทางไหนอะไรเงี้ยมันแค่ลากมาแปะลากมาแปะแล้วใส่ข้อความนิดเดียวเอง
ใช่ ใช่ ใช่
เดี๋ยวนี้ง่ายมาก
หรืออย่างทุกวันนี้เขาบอกว่ามีภาษายุคใหม่ๆ อย่าง Python
อ่า
Python พี่ออนนี่พอเข้าใจไหมฮะ
พอเข้าใจครับ
เป็นไงครับ Python
Python เนี่ยแต่ Python เนี่ยเป็นภาษาที่ยังเป็น hard code อยู่ก็คือเป็นภาษาที่ต้อง
อ๋อ ยังมีโค้ดอยู่
จำคำสั่งจำคำสั่งแล้วก็พิมพ์แต่ตัวคำสั่งพวกนั้นเดี๋ยวนี้มันจะเป็น library แบบสำเร็จเลยสมมติเราเลือกมาว่าโอเคสูงวัย
อ๋อ
Cyber เลือกเอาฟังก์ชันสูงวัย Cyber ปุ๊บ
ครับ
พอใส่เข้ามาปุ๊บมันจะก็คำนวณผลมาได้เลยโดยต้องไม่ต้องเขียน
อืม
detail เขียนรายละเอียดของตัว library ว่าทำงานยังไง
ก็มีความเป็น template อยู่ในตัวนิด
มันมีสำเร็จ
ๆ เหมือนกัน
ใช่อย่างเช่น
ถือเป็นภาษาสมัยใหม่
สมมุติว่าผมต้องการจะเฮ้ยถ้าคุณพี่หลามเดินผ่านกล้องตัวนี้มาปุ๊บ
ครับ
จะต้องบอกเลยว่าเป็นพี่หลาม
ครับ
ผมต้องเขียนโปรแกรมเยอะมากแต่พอเป็น Python เนี่ยเราสามารถระบุเลยว่าเอารูปเนี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บรูปนี้กลับมาถ้ารูปนี้ขึ้นมาให้เป็นพี่หลามเลยแล้วก็ดึง
อ๋อ แล้วเป็นพี่หลามเลย โอ้
library ตัว Face Recognition มาใส่ปุ๊บมันก็ทำงานได้เลย
โอ้ สุดยอดมาก
ภาษาโปรแกรมนี่สมัยใหม่นี่ง่ายขึ้นเยอะครับ
นี่ครับ เดินทางมาตั้งแต่อดีตตั้งแต่ปี 1940 มาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ยังคงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราไประดับควอนตัมเนี่ยผมว่าภาษามันก็อาจจะแบบยิบย่อยลงไปอีก
ใช่ แล้วมันจะเร็วมาก
ละเอียดแล้วเราพอถึงยุค AI เนี่ยอย่างล่าสุดเรามีอะไรนะ Chat GPT
โอ้โห
เราไม่ต้องเรียนเขียนโปรแกรมเองแล้วครับ เราถามเราแค่บอก Chat GPT ว่าให้เขียน
ครับ
แอปพลิเคชันอะไรมันเขียนขึ้นมาให้เราเสร็จเลย
เป็นเป็น AI ที่เขียนให้เป็น AI ที่เขียนโปรแกรมให้ซึ่งเขาก็เอาความรู้จากคนที่เขียนโปรแกรมเก่งๆอ่ะมาให้เราไง
เขียนโปรแกรมได้ โอ้สุดยอดนะ
ซึ่งนี่คือการแชร์ความรู้กัน
สุดยอดสุดยอด
นะครับต้องหัดใช้ AI
<laughs> ทั้งหมดนี้คือกว่าจะมาเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ